เจอแล้ว ฉันรอดแล้วแม่ นี่นี่นี่ยอดแหลมแหลมยอดแหลมแหลมแบบนี้ต้องเป็นวัดแน่ๆมีวัดก็ต้องมีพระเดี๋ยวร้องเรียกพระมาช่วยดีกว่าฉันไม่ไหวแล้วอืมพระ
โอ้ยโยมชื่อมีให้เรียกตั้งเยอะแยะหลวงพ่อหลวงพ่อเรียกไปเด็ดเรียกพระเรียกซะชื่อจริงเลย มาทำไม <laughs> ไม่ต้องเล่นขำมากแม่คนนั้นจะแย่แล้ว
ฮะ
โอ้
แม่คนนี้เหรอโอ้โห
ขำเบาๆเก็บไว้ขำฉากหน้ามึงแม่
ขำจังตังอยู่ครบ
เน็ต
เนี่ย
โดนตีนกูไม่ช่วยนะ
เอ
เข้ามาลึกนะเน็ตนะ
อ นี่ก่อนจะมาเล่นนะ
ทำไม
ฝันนะสิที่เนี่ย
ฝันว่า
ฝันว่าแม่ได้เข้ามาเข้าฝันเนี่ยฝันว่าเจ้าภาพมาให้ห้าร้อย
เหรอ
อ๋อ
ฝันไปเถอะ เออกูบอกไอ้ฝันไปเถอะมึงอะ
ผมก็ว่างั้นแหละ
เออเอา
เดี๋ยวเขาก็ลุกเองแหละเขาใจดีที่เนี่ย
อืมอืมฝันไปเถอะ
ยามพี่ ไป ไม่เคยเป็นห่วงเป็นใย มาเยี่ยวมายา พี่มาค่ะ
ไปผุดไปเกิดจะโยมนาค สงสัยจะมาตามไม่แดงพระขนง
ไม่ไม่ใช่หลวงพ่อ
อะไร
อีฉันเองคนท้อง
เอาคนท้องก็ไปโรงพยาบาลสิมาร้องสะโหยหวนเลยไปโรงพยาบาลเลย
โอ๊ ย ไม่ไหวเจ้าค่ะไปไม่ไหวแล้วช่วยด้วย
วานให้เจ้าภาพเขาพาไปโรงพยาบาลโน่นนี่มันวัด
อีฉันไปไม่ไหวแล้วหลวงพ่อช่วยหน่อยเถอะ
คนสมัยเนี้ยดูสิโยมเวลาทำไปทำกันนอกวัดเวลาออกจะมาออกในวัดเออแต่ทำกันในวัดพระจะได้ช่วยกันเต็มที่ โอ้ยเดือดร้อน
ไม่ไหนดิ
มา อาตมาเอง
โอ้
เป็นไงโยม
ยหลวงพ่อจุด ตายแล้วอย่ามาหลอกมาหลอนเลยฉันกลัวไปหมดแล้วฉันท้องไส้อยู่เดี๋ยวฉันจะทำบุญถวายสังฆทานไปให้อ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วมาวัดก็เจอผีอ่ะ
โยมเดี๋ยว กลัวใครอ่ะ
ก็มันก็ผีเนี่ยผี
ผีที่ไหนเล่ากูพระ
อะ
พระ
อะ
พระ
ฮะเหรอเนี่ย
วัดสับน้อย
วัดสับน้อย
สับน้อย
อ๋อสับสับสับน้อย
มึงมาเล่นนี่มึงยังพูดไม่ถูกอีก
คนที่ผายกูก็หลงมาเนี่ย
สับน้อย
กูจะมาถูกแกอุ้ยจะตายแล้วหลวงพ่อ
ไปเข้า
หลวงพ่อประประทานโทษนะเจ้าคะ
เข้า อืม
หัวหลวงพ่อได้ไปทำอะไรมาไม่ปูดอย่างเงี้ยคะ
แอบดูชีเอาไม้ทิ่มเข้าดิ
แอบดูที
อืม
โอ้ยนึกว่าเป็นหูด ให้ลูกลูกเบลอเลยนะ
นี่ฟังนะออกจากวัดกูไปไปไป
หยอกเล่นหลวงพ่อโอ๊ย
ไปไปไปเข้าไปข้างในโยม
ไปไม่ไหวหลวงพ่อพพยุงจุงไปหน่อยสิ ไม่ไหวแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยต่อสินเอา
เอาเรียนเชิญเจ้าภาพถ่ายรูปกับศรรามน้ำเพชรด้านหลังเวทีด้วยครับเจ้าภาพ
อะไรครับเรียนเชิญถ่ายรูปกับศรราม
อะ
ไม่ใช่เอง
เหรอ
โอ้ย
ระแวงกันที่นึกว่าจะพัง
ถ้าถ่ายกับผมก็บ้าแล้ว
เออ
มือนิ่มนะโยมเนี่ย
เออก็อาบน้ำแร่แช่น้ำนมมาเจ้าค่ะ
อืม แล้วผัวไม่มาไงวันนี้ผัว
โอ้หลวงพ่อ
อืม
พูดทำไมพูดถึงผัวเลยทำใจเดี๋ยวร้องไห้
ทำใจทำไมอ่ะ
ผัวทิ้ง
ผัวทิ้งไอ้พวกผู้ชายสมัยเนี้ยพอได้ปุ๊บท้องทิ้งปั๊บเลยเอาอย่างนี้มีผัวใหม่ประชดแม่มเลย
ฮะ
มีผัวใหม่ประชดเลย
หลวงพ่อ
เอ้ย
จะมาไงใครก็จะมารักมาชอบฉันล่ะ
โอ้ยมีตั้งเยอะแยะ
ลูกก็พระ ฮะ
คนท้องคนไส้เนี่ยมีคนรับได้ตั้งเยอะแยะทำไมไม่มองวะ
มันจะไข่เล่าวะโธ่หลวงพ่อก็พูดเป็นเล่น
เออ นี่ มีผัวนี่ต้องมีผัวในเครื่องแบบให้ผัวเก่าอิจฉาเล่น
โอ้ย มีผัวในเครื่องแบบ
เออ
อ่าจะต้องเป็นตำรวจแน่เลยน่ะ
ไม่เอาเล็กไป
รปภ
น้อยไป
หรือจะเป็นอพปล
อืมไม่ได้
และใครล่ะหลวงพ่อ
พระนี่แน่
เออ พระเหรอ
วัดซับน้อย
พระเหรอเนี่ย
ไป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 กัน
โอ้ยเอาเอาดีเหมือนกันฉันจะไม่ต้องทำกับข้าว
คิดง่ายนะเนี่ย
สบายนะสิเขากับข้าวมาให้
ค่อยๆเดินขึ้นโยมระวังลื่น ค่อยๆเดิน
เออ
ระวังร่วงโยม
เออหลวงพ่อค่อยๆค่อยๆโอ้
โยม
ยหลวงพ่อ หมดการแทงซะมั้งโก หลวงพ่อ โอ้ยทำอะไรเนี่ย
ลื่น
แล้วถ้าใครมาเห็นเข้าแล้วทำไงเนี่ยอาบัติหมดแล้วมั้งเนี่ย
ไม่มีใครเห็นหรอกทั้งวัดมีอาตมาคนเดียว
ฮะ ไม่มี ฆราวาสอะไรไม่มีลูกวัดเลยไง
สภาพเจ้าวาดอย่างนี้มึงคิดว่าใครจะเข้าวัดกู
แม่หลวงพ่อ หลวงพ่อทำอะไรเนี่ยดูหน่อยสิถ้าใครมาเห็นเข้ามันไม่ดีนะเจ้าค่ะ
อ่ะแล้วเป็นไงแล้วเนี่ยทำไมนิ่งไปแล้วเนี่ยฮะ
เออ
ลืมปวดไปเลยโยมอ่ะ
หลวงพ่อ
อ่ะ
ตายแล้วเมื่อกี้ปวดโอ้ยใจจะขาด หลวงพ่อช่วยปุ๊บฉันหายเลย
แสดงว่าคุณพระช่วยแล้วเนี่ยโยมเนี่ย
โอ้โห แหม
เออ
นับว่าเป็นบุญเลยนะเจ้าค่ะ
อ่าจ้านู่นนู่นไปโรงพยาบาลเลยอยู่แถวนี้ไม่ไกล
โอ้ย ไกลไหมเจ้าคะ
ไม่ไกลหรอกนี่เนี่ยออกไปเดี๋ยวก็เจอ
เจออะไรอะโรงพยาบาล
กูก็ไม่รู้ ออกไปเดี๋ยวก็เจอเองอะ
เจอแต่ป่าอ้อยอะจะเจอไหมเล่า
หมีแถวนี้เขามีโรงพยาบาลอนามัยอนามัยแวะเข้าไปก่อน
อ่ะได้เลยได้เดี๋ยวฉันขอไปคลอดลูกก่อนนะเจ้าคะเดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
จ้า จ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ
อุ้ย โอ้ โอ้
เดี๋ยวเจอกัน
หลวงพ่อ โอ๊ยหลวงพ่อ
เป็นอะไร
โอ๊ยปวดฉันปวดท้องอะหลวงพ่อ
ปวดก็ไปโรงพยาบาลโยมไม่อยู่เนี่ย
โอ้โห
โอ้ โห
โยม
ว่าโอดโอย
โย ม
โอ้
แน่และตาคนนั้นมายืนเซลฟี่อยู่นะ
ระแวงรางวัลอยู่นะแก
กูระแวงเป้ากูเหมือนกันเนี่ยอย่าเพิ่งมาถ่ายอายเขา
โอ้โห โอ้โหหลวงพ่อ
ฮะ
ที่นี่เขายังฝังลูกนิมิตไม่หมดเลย
ไม่ใช่ลูกนิมิตลูกกูนี่นะ ไป
ในชุดอะไรเนี่ย
ชุดออกกำลังกาย
โอ้โห ฟิตเนสด้วยเหรอหลวงพ่อเอ้ย
วิ่งกับพี่ตูนเขา
ว่าโอดโอย โอยดิ ว่าปวด จนเหงื่อไหลลิน
โยมวันนี้มันไม่เรียบร้อยโยม
แม่ปวดจนสิ้นเสียงสั่ง
โยม
แม่ปวดเหมือนใจ จะหลุด
เจ้าภาพจะกล้าขอถ่ายรูปกูไหมเนี่ย
ปวดเสีย งจนสุดกำลัง
เอา